อื้อหือชุดวันเกิด ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาเป่าเค้กฉลองวันเกิดแต่ชุดแย่งซีนสุดๆ สามีสุดหล่อกวินว้าวุ่นใจไปเลยแม่แซบเหลือเกิน เป็นการฉลองวันเกิดที่อบอุ่น และน่ารักมากๆ ของปุ้มปุ้ย พรรณทิพาภรรยาสุดที่รักของกวินดูวานเป็นปีที่ perfect สุดๆ ทั้งเรื่องงานเรื่องของบ้านที่ตอนนี้เป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์แล้ว ต้องบอกว่าเธอเป็น working woman เป็นสาวเก่งมากๆ ที่ดูแลครอบครัวและสามีได้ดีแบบไม่มีขาดตกบกพร่อง ด้านกวินได้เขียนข้อความอวยพรวันเกิดภรรยาไว้อย่างน่ารักมากๆ ถึงอาหมวยตัวเล็กของ daddy เธอคือ colorful ของเราที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเราไม่น่าเบื่ออีกเลยไม่ว่าจะเป็น1 นาทีล้าน อารมณ์ activity ต่างๆ ที่สรรหามาทำด้วยกัน หรือการตัดสินใจในการกินข้าวแต่ละครั้งงอมันซอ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 ทุกทีที่ผ่านนอมาเธอคือคู่คิดคู่ปรับคู่กัดคู่ชีวิตที่คอยเตือนกันทุกครั้งเวลาพลาดพลั้งและคอยหยุมหัวกันเวลาเราไม่มีสติ วันเกิดที่ผ่านมาในแต่ละปีเรามักจะมีของแพงๆให้กัน แต่ปีนี้ต่างไปจากทุกปีเพราะปีนี้เธอพูดกับเราว่า ต้องเก็บตังค์เยอะๆ เพื่ออนาคตของครอบครัวเราที่ผ่านมาเธอทำทุกอย่างอย่างหนักมากกถึงใครไม่เห็นแต่เราเห็น เพื่อให้ครอบครัวของเราสบายปีนี้สำหรับวันเกิดเธอเราขอให้เธอแข็งแรง สุขภาพดีและจะมีเราคอยตามติดเป็นเงาหลอกหลอนเธอเสมอ นอกจากจะเป็นโมเมนต์อบอุ่นแล้วชุดวันเกิดของแม่ก็แย่งซีนทุกสิ่งไปหมดเลยปุ้มปุ้ยมากับชุดบิกินี่ตัวจิ๋วที่มาเพียงแค่ท่อนบนก็ทำไฟลุกท่วมเฟรมไปหมด งานนี้ทำเอาสามีว้าวุ่นใจไปหมดเลย เพราะภรรยาสวยและเซ็กซี่เหลือเกิน